สวัสดีจ้า กินง่ายอยู่ง่ายสไตล์แม่เว็บวันนี้มาโซ้ยขนมจีนกับน้ำปลาร้าต้มเองผักมาเป็นสวนอีกแล้วจ้า สวัสดีแมวบองปูนกรุบกรุบเนี่ยเนื้อจากไงแน่โมซี่นมเจาะนมแมวแบบแมวแบบ นมเจาะสงอนตึกประหอเออแซ่บมาด้วยจ้า มาเลยจ้า อืม อืม วันนี้มามาอัปเดต คนที่บ้านไปฉีดวัคซีน ฉีดวัคซีนมาแล้วจะเหนื่อยวันนี้เหนื่อย เหมือนจะเป็นไข้ แต่ก็ไม่เป็นไข้ เหนื่อยเฉยๆ อืมไม่เอาลอง คนอื่นเขาจะเรียกยำขนมจีน แม่เว็บไม่ได้ยำค่ะ ต้มปลาร้าใส่เฉยๆ โอ้ยเผ็ดสะดุด ผักเป็นสวน แม่แบบสีมันเงือบเงยเต้ยังไง ไม่ได้ใส่อะไรเลยใส่แต่พริกผง น้ำปลาร้า ผงชูรสเยอะๆ <laughs> จับ อืม ยังนะแม่บอกกูนะ อืม ทางเผ็ดอืม